ลูกรักพระเจ้า เปิดความน่ารักน้องแอบิเกล ออกงานขึ้นแท่นดาวเด่นยืนหนึ่ง มีพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูและหลงรักตั้งแต่แบเบาะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา และไฮโซน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก พัฒนาการของน้องเกลอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดน้องเกลพร้อมคุณพ่อคุณแม่รวมถึงพี่ชาย ได้ออกงานด้วยกัน ทางพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการคนเก่ง ได้เผยความน่ารักของน้องเอบิเกลผ่าน ไอ จี ส่วนตัว แอดหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ พร้อมแคปชั่นบอกว่าดาวของงานจริงๆค่ะ แฮชแท็ก แอบิเกล แฮชแท็กเจเกล แฮชแท็กลูกแม่ชมพ่อน็อต งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับใจละลาย แห่คอมเมนต์ชมบอกว่าเกินต้านที่สุดอะแม่ชมอะคือลูกรักพระเจ้าของจริงสุดละ แม่ชมฉบับย่อเจเกล ไม่ไหวจริงๆ ขอติดกับเกลด้วยคน น้องเกลน่ารักมากๆ ป้าหวานลงบ่อยๆนะคะ สายตาเปล่งประกายมีแต่ความสุข มีเสน่ห์เป็นต้น เรียกได้ว่าได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆจริงๆค่ะ ก็น้องเอบิเกลทั้งน่ารักสดใส และเป็นสาวสายแฟร์เหมือนกับคุณแม่ชมพู่อารยาแบบนี้ การโพสท่าทางแต่ละท่าจะธรรมดาได้ยังไงกันคะ แถมยังมีพี่หวานเจี๊ยบมาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง และพี่ป้าน้าอาที่เป็นทั้งช่างแต่งหน้าทำผม และเพื่อนๆคุณแม่ชมพู่อารยาเป็นคนดูแลสักขนาดนี้ มีอะไรไม่เป๊ะอีกคะ ถ้าแม่ชมเป๊ะน้องเกลจะเป๊ะกว่านั่นเอง ขอขอบคุณ ชมพู่อารยา น็อตวิศรุต
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ